ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามนะครับ และผู้ที่ยังไม่ติดตามก็ดี ครับสำหรับวันนี้เราก็พามาเที่ยวสถานที่สัปปายะ อ่าซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้ แต่เดิมเก่ามาคือวัดป่าผาพระนอน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่า ก็มีพามากราบไหว้ องค์สมเด็จพระพุทธมหาเมตตาสักยมุนี ก็สร้าง เมื่อวันที่ สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็นองค์พระใหญ่ที่ตะงาน อยู่กลางลาน ที่สง่า และสวยงาม สำหรับผู้ที่ ได้เดินทางมาอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น วัดป่าผาพระนอน นะครับ ก็อยู่ติดกับ ภูเขาภูเวียงเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่สัพพยะ ที่หนึ่ง ซึ่งก็มีหลวงปู่ใส ท่านก็ เป็นพระรักษาการอยู่ที่นี่นะครับมาก็ เชิญมากราบไหว้สักการะองค์พระใหญ่แล้วก็ถามหา หลวงปู่ใสได้เลยนะครับ นี่ก็คือกุฏิท่านอยู่ ก็ติดอยู่กับลาน ของพระใหญ่เลยนะครับ อยู่อยู่ติดกับลานนี่คือเป็นกุฏิของ หลวงปู่ใส ก็ซึ่งติดอยู่กับลาน ของสมเด็จพุทธมหาสักยะ สมเด็จพระพุทธเมต มหาเมตตาสักยมุนีเหรอครับ ครับ ก็จะพาเดิน ชมรอบๆสถานที่นี่ก็เป็นศาลาหลังหนึ่งก็ ซึ่งมี รูป ประติมากรของเป็นปู่ฤาษีนะครับ รอบสี่ทิศ ก็น่าจะเป็นปู่ฤาษีพุทธชงนาคราช หรือปู่อนันตนาคราชประมาณนั้นล่ะครับ นี่ก็เป็นศาลาหลังหนึ่งที่เป็นเก็บ สิ่งสำคัญ อยู่ข้างลานหลวงปู่ใหญ่นะครับ แล้วเราจะพาเดินไปเที่ยวชม รอบๆวัด ซึ่งมุมนั้นก็เป็นองค์พระนอน นะครับองค์พระนอน พาเดินเข้าไป อยู่ติด เขาเลยนะครับ อยู่ติดเขา ก็สวยงาม สัปปายะ คือวัดป่าผาพระนอนครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น นี่คือองค์ พระนอนที่ได้สร้างจำลองขึ้นใหม่ สำหรับองค์ เดิมสร้างในพุทธศตวรรษที่สิบสี่ก็ อยู่บนเชิงเขานะครับ ขึ้นไปสูงพอสมควรประมาณสามกิโล เป็น ศิลาแรงสร้างสมัยพุทธศตวรรษที่สิบสี่ ซึ่งกรมศิลปากรก็ได้เขียนป้ายขึ้นไว้แต่ตอนนี้ แดดเปรี้ยงอากาศร้อนเราคงพาขึ้นไปไม่ได้ครับ นี่ก็คงเป็นรูปปั้นหลวงปู่จันทร์ผู้ที่มา กำเนิดเกิดก่อ สร้างวัดป่าผาพระนอนแห่งนี้ท่านก็ได้มรณภาพไปนานแล้วนะครับ ก็จะพาไปชมสถานที่ต่างๆ ก็ติดเชิงเขาภูเวียง วัดป่าพระนอน ชุมแพ นี่ก็เป็นรูปปั้นปู่ฤาษี น่าจะเป็นปู่ เจ้าสมิงพรายแล้วครับ โอ้โหเขี้ยวปู่นี่ ยาวมาก หรือปู่ตาเสือเขาประมาณนั้น ก็จะพาชมสถานที่รอบๆวัดผาพระนอน พัฒนาราม อากาศร้อนครับก็ยังดีเมื่อวานนี้ฝนตก ฝนก็ตก ทำให้ความชื้นเย็นมาสัก หนึ่ง โอ้นี่ก็เป็น อะไรจะพาขึ้นโอ้น่าจะเป็นวัตถุธาตุ คำชมคือลมปาก คำดูถูกต่างหากคือกำลังใจ อยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมิตรระวังความอยู่กับมิตรระวังคำพูดคือระวังวาจาละครับ ก็ เป็นคำคมที่น่าไปคิดนะครับ นี่ก็เป็น ศาลา นี่สวยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น เหล็กไหลนาคราชล่ะครับ เป็นสถานเป็นวัตถุที่เสี่ยงทายหนักเบาอธิษฐานเอา นะครับ โอ้นี่ก็คงเป็นรอย มาจุดธูปขอโชคขอลาภกัน นี่ก็น่าจะเป็น เหล็กไหล เหล็กไหล พญานาคนะครับ อาจจะดูดนะครับ แม่เหล็กดูดก็สวยงามเป็นเหล็กที่เสี่ยงทาย ไว้ใช้เสี่ยงทาย สำหรับผู้ที่มาก็สามารถมายกหนักเบาเสี่ยงทาย อธิษฐานขอสิ่งต่างๆได้ นะครับ สวยงามมาก คงหนักพอสมควร เป็นธาตุชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าเหล็กไหลพญานาคอะไรประมาณนั้นนะครับ สวยงามมาก เป็นเหล็กเสียงไทย พาเดินไปอีก อืมนี่ก็ ดอกดอกอาเลานะครับโอ้สวยงาม นี่ก็เป็นสระสระของวัด โอ้โหปลาคงเยอะ เป็นสะพานลงไปนะครับ สระติดภูเขา นี่ภูเขาภูเวียง สำหรับองค์พระ นอน โอ้ธงอยู่ไกลมากครับสูงอยู่จอมเขาเลยครับเขาภูเวียง เป็น พระนอนสร้างในพุทธศตวรรษที่สิบสี่ คนที่กำลังกายกำลังใจดีเท่านั้นครับค่อยจะขึ้นไปกราบนมัสการได้ ถ้าหากมีโอกาสมาก็มากราบองค์จำลองที่พาชมเมื่อกี้นะครับ นี่เป็นสระ ครับองค์จำลองก็เป็น ใน จุดที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้ติดกับสระ สำหรับองค์สร้างพุทธศตวรรษที่สิบสี่ก็นั่นครับจอมเขาภูเวียง ครับหากใครมาอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ก็ แวะได้นะครับ วัดผาพระนอนพัฒนาราม นี่คงเป็นสถานที่ที่ให้ ผู้ที่มา เที่ยวมาชมมาปฏิบัติธรรมเป็นที่เซลฟี่แล้วครับ ก็สวยงาม มีม้าให้นั่ง โอ้โหโขดหินโขดนี้ก็สวยงามนะครับ กระตุกหน่อยก็ขออภัยนะครับ เพราะเดินอากาศก็ กำลังร้อนๆ นี่คงเป็นประตูทางเข้าวัดครับ เรามาเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นสถานที่สัปปายะพอสมควร สำหรับนักปฏิบัติ ก็มาได้นะครับ นี่ก็เป็นรูปพระปฏิมากร พระศรีอริยเมตไตร เดินเข้าทางนี้ดูก่อนครับ ประตูนี้เขียนว่ายังไง อ๋อ นี่ไงป้ายฝั่งนี้ครับ สำนัก ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ สี่สิบห้า วัดผาพระนอนพัฒนาราม บ้านโนนสะอาด ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ครับ ซุ้มประตูเข้าวัดก็เป็นรูป ปู่ฤาษีนะครับ สวยงามสามองค์ อ๋อ นี่ เป็นเขตวัดนะครับ นี่ซุ้มประตู องค์กลางก็ น่าจะเป็นรูปปั้นปู่ฤาษีถือไม้เท้าพญานาค น่าจะเป็นปู่อนันตนาคราชแล้วครับ สวยงามมาก อีกมุมหนึ่งก็เป็นปางสมาธิครับ น่าจะเป็นองค์เดียวกัน สระครับ ดูแผนผังครับ โอ้ ทางข้างนี้เป็นเขต อุทยานแห่งชาติ ทางขึ้นผาพระนอน ก็ วัดผาพระนอนพัฒนาราม โอ้ขึ้นไป ผานางแอ่นก็สองกิโลแล้วครับ ผานางแอ่น ครับหากท่านใดที่ได้มานะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ก็ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ สี่สิบห้า นะครับ วัดผาพระนอนพัฒนาราม บ้านโนนสะอาด ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ก็ยินดี ต้อนรับนักปฏิบัติหรือ นักท่องเที่ยว ทั่วไปนะครับ มาชมได้ มาศึกษาได้ ผู้ที่อยู่ประจำก็หลวงปู่ใสเราละครับ หลังประตูเข้ามาก็เป็น รูปพระปฏิมากร พระศรีอริยเมตไตร ครับหากถูกใจ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา พาไปชมสถานที่ต่างๆหรือสานานาสาระต่างๆหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับขอทุกท่านอยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัย ทุกท่านเทินขอบคุณสวัสดี